<laughs> คือตอนนี้พี่มองพยายามจะยกดัมเบลมาเองนะ อันเนี้ย ไหว แต่ไอตอนเนี้ยไม่ไหว โวยวายแล้วครับ สุดยอด มันคงจะไม่ทับเท้าตัวเองนะลูกเนาะลองดู พี่มองต้องยกทีละอันนะลูกเอาสีส้มไปก่อน เก่งมาก ค่อยๆวางนะลูก โอเค มันจะทับเท้าตัวเองป่ะเดี๋ยวแม่ยกไปให้ป่ะ อึบ มา แต่มันจะล่วงทับเท้านะคะ อันนี้น่าจะเกินความสามารถของเขาอยู่ มา นี่แม่ถือให้มา เดี๋ยวมันล่วงทับเท้าป่ะ โอเค ทีนี้ทำไงต่อ <laughs> พ่อเอามาแต่ลูกจะเป็นคนออกกำลังให้ครับ